ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม มุ่งทำงานเพื่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน คือปณิธานความดีของนางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์ ปัจจุบันอายุ 44 ปี ได้รับวุฒิการศึกษาสูงสุดในระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2551 ในตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน 3 สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ปฏิบัติหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนระดับชำนาญการ รวมระยะเวลารับราชการเป็นเวลา 14 ปี 10 เดือน โดยการปฏิบัติราชการย้อนหลัง 2 ปีที่ผ่านมา นางสาวเขมนิศรไม่มีการลาป่วย ลากิจและไม่เคยมาสาย และผลการประเมินย้อนหลัง 4 รอบการประเมินที่ผ่านมา นางสาวเขมนิศรได้รับการประเมินในระดับดีเด่นทั้ง 4 รอบการประเมิน โดยการประพฤติปฏิบัติตน นางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์ มีหลักการครองตน ครองคน และครองงานดังนี้ ด้านการครองตน นางสาวเขมนิศรถือเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาและผู้มีอุปการะคุณ ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ มักให้ความช่วยเหลือ คำปรึกษา และคำแนะนำผู้อื่น มีความตั้งใจศึกษาวิชาความรู้ เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและในการทำงาน ทั้งยังปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด มีความซื่อสัตย์สุจริต ใช้ทรัพยากรของทางราชการอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งยังดำรงตนโดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต มักทำบุญตักบาตร บริจาคเงินเพื่อทำนุบำรุงศาสนาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ด้านครอบครัว นางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์ มีคู่สมรส คือนายกิติคมติดเมือง อายุ 42 ปี ตำแหน่งปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ที่ทำการปกครองอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนายอำเภอรุ่นที่ 84 ณ วิทยาลัยการปกครอง กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย โดยในฐานะภรรยา นางสาวเขมนิศรปฏิบัติต่อสามี โดยการให้เกียรติ ซื่อสัตย์ สนับสนุนส่งเสริมหน้าที่การงาน คอยช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน และหาเวลาว่างพักผ่อนร่วมกันอยู่เสมอ ต่อมาเป็นด้านการครองคน นางสาวเขมนิศรมีการใช้หลักพรหมวิหาร 4 ในการครองคน คือ 1. เมตตา มีความปรารถนาดีต่อเพื่อนร่วมงาน 2. กรุณา เมื่อเกิดปัญหาจะพูดคุยสอบถาม พร้อมชี้แนะและให้กำลังใจ 3. มุทิตา เมื่อคนรอบตัวประสบความสำเร็จจะร่วมแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ 4. อุเบกขา มีการวางตัวและใจให้เป็นกลาง ปฏิบัติงานตามหน้าที่อย่างยุติธรรม โดยครองคนบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกคนคือเพื่อนร่วมงานที่ถูกกำหนดมาให้ปฏิบัติงานในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ควรเคารพ ให้เกียรติ และเชื่อมั่นว่าทุกคนมีศักยภาพในตนเอง ทั้งยังครองคนโดยการเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยอมรับฟังความเห็นผู้อื่น มีน้ำใจช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน โดยนางสาวเขมนิศรมีการให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้าใจแก่เพื่อนร่วมงาน เจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการ ซึ่งมีเครือข่ายเพื่อประสานเบื้องต้น ผ่านช่องทางกรุ๊ปไลน์เฉพาะของแต่ละกลุ่ม โดยสามารถประสานได้อย่างทันทีและทั่วถึง และในด้านการครองงาน นางสาวเขมนิศรเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้ประสบผลสำเร็จ ภายใต้กฎเกณฑ์และระเบียบวินัยที่กำหนด มีความรู้ความสามารถ และความพึงพอใจในงานของตน โดยยึดความโปร่งใสและความเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง คำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการและประชาชนเป็นสำคัญ ทั้งยังมีความภาคเพียรในการทำงาน ส่งผลให้มีผลงานที่เป็นที่น่าพอใจโดยจากการทำงานที่ใช้หลักครองตน ครองคน และครองงานของนางสาวเขมนิศรก็เกิดเป็นผลงานดีเด่นที่สร้างความภาคภูมิใจมากมาย ซึ่งขอยกตัวอย่าง2ผลงานที่นางสาวเขมนิศรปรีประดิษฐ์ภูมิใจนำเสนอ ดังนี้ ผลงานที่ 1 คือความสำเร็จในการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งผลงานนี้คงจะสำเร็จได้ยากหากขาดผู้ขับเคลื่อนเบื้องหลัง อย่างนางสาวเขมนิศรปรีประดิษฐ์ที่ดำเนินการตั้งแต่ต้นทาง ระหว่างทาง ปลายทางและยังมีการดำเนินการต่อยอดอีกด้วย โดยนางสาวเขมนิศรมีการศึกษาทำความเข้าใจแนวทางวิธีการเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของการขับเคลื่อนการประกวดผ้าลายพระราชทานอย่างถ่องแท้ และนำไปสร้างการรับรู้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการและช่างทอให้เข้าใจแนวทางวิธีการปฏิบัติซึ่งเป็นต้นทางที่ทำให้จังหวัดกาฬสินธุ์ประสบความสำเร็จในกิจกรรมนี้ โดยในระหว่างทาง นางสาวเขมนิศรได้ขับเคลื่อนการประกวด โดยดำเนินการจัดพิธีมอบลายผ้าแก่ทุกอำเภอ มีการประชุมผู้ประกอบการ การโคชชิ่งผ้าลายพระราชทาน รวมถึงมีการจัดทำสื่อในรูปแบบต่างๆ และประชาสัมพันธ์การประกวด เพื่อเชิญชวน และเผยแพร่ข้อมูลไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงโดยจากการส่งเสริมของนางสาวเขมนิศรที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้ในปลายทาง จังหวัดกาฬสินธุ์มีรายชื่อผู้ส่งผ้าเข้าประกวดจำนวน 47 ราย และมีจำนวนผลิตภัณฑ์ผ้าที่ส่งเข้าประกวดจำนวนกว่า 148 ผืน โดยสามารถเข้ารอบในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นจำนวน 84 ผืน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดในภาคอีสาน นอกจากนั้นยังสามารถเข้าในรอบ 500 ผืนเป็นจำนวน 45 ผืน เข้าในรอบรองชนะเลิศจำนวน 9 ผืน และเข้ารอบตัดสินระดับประเทศจำนวน 9 ผืน ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่ทำจำนวนได้มากที่สุดในระดับประเทศ ทั้งยังได้รับรางวัลพิเศษ ในรางวัลผ้าแพรวา ประเภทสีธรรมชาติยอดเยี่ยม โดยกลุ่มแพรวาโสภารักษ์ และประเภทผ้ายกแบบมีสังเวียน ชนะเลิศในระดับประเทศ โดยกลุ่มไหมสมเด็จ นายอดุลมูลชาติอีกด้วย นอกจากนี้ นางสาวเขมนิศรยังดำเนินการในส่วนของการต่อยอดการพัฒนาภูมิปัญญา เพื่อเป็นการอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยสนับสนุนให้กลุ่มผู้ประกอบการย้อมสีธรรมชาติ และจัดกิจกรรมรณรงค์ขยายผลการสวมใส่ผ้าไทยลายพระราชทานในระดับอำเภอและจังหวัด มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่หันมาสวมใส่ผ้าไทยมากขึ้น เป็นการน้อมนำแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา และสามารถเพิ่มยอดจำหน่ายผ้าไทยรวมของจังหวัด โดยในปีงบประมาณ 2565 สามารถเพิ่มยอดจำหน่ายได้กว่า 221 ล้านบาท และผลงานต่อมาคือความสำเร็จของการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2565 ซึ่งความสำเร็จนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่นางสาวเขมนิศรปรีประดิษฐ์ทุ่มเทกำลังกายและใจตั้งแต่ต้นทางระหว่างทางและปลายทาง จนทำให้เกิดความสำเร็จของการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2565 ของจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนางสาวเขมนิศรได้ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการคัดสรรนี้ จนนำมาสู่การได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการที่ส่งผลิตภัณฑ์เข้าคัดสรรในจังหวัดกาฬสินธุ์มากถึง 610 ผลิตภัณฑ์ โดยผลการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์มีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดสรรในแต่ละระดับดังนี้ ผลิตภัณฑ์ในระดับ 5 ดาวจำนวน 205 ผลิตภัณฑ์ ในระดับ 4 ดาวจำนวน 180 ผลิตภัณฑ์ และในระดับ 3 ดาวจำนวน 120 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบแล้วในระดับประเทศจังหวัดกาฬสินธุ์มียอดผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดสรรในระดับ 5 ดาว เป็นจำนวนที่มากที่สุดของประเทศ และในส่วนของการส่งเสริมค่านิยมองค์การ นางสาวเขมิศรปรีประดิษฐ์ได้รับรางวัลบุคลากรที่มีการนำค่านิยมองค์การของกรมการพัฒนาชุมชน A B C D E F S N P ในค่านิยม P Practical ไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนั้น นางสาวเขมนิศรยังมีการส่งเสริมค่านิยมองค์การ A B C D E F S N P ในทุกค่านิยมไปใช้ในการดำรงชีวิตและขับเคลื่อนงานจนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม
ครับคุณเขมนิสรปรีประดิษฐ์นะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นทีมงานของผมเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะมีความตั้งใจนะครับแล้วก็เป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถที่จะเป็นแบบอย่างของนักวิชาการแล้วก็เป็นบุคคลที่เป็น ข้าราชการดีเด่นในระดับจังหวัดแล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ในการประกวดข้าราชการดีเด่นในระดับเขตตรวจ เชื่อว่าด้วยศักยภาพแล้วก็ความสามารถของคุณเขมนิศรนะครับ จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักวิชาการพัฒนาชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดีและผมเชื่อว่า คุณเขมนิศรจะประสบความสำเร็จในการ ประกวดข้าราชการดีเด่นในปี 2566 ครับผม
โดยสุดท้ายนี้ จากที่กล่าวมาทั้งหมด คงปฏิเสธไม่ได้ว่านางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์ ถือเป็นข้าราชการด้านวิชาการที่มีหลักการครองตน ครองคน ครองงานที่เหมาะสม ทั้งยังมีการปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการ มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนงาน เกิดเป็นความสำเร็จที่ก่อประโยชน์ต่อทั้งราชการและประชาชนมากมาย ทั้งยังมีจิตสาธารณะ ทุ่มเททั้งกำลังกายและใจให้กับงานราชการอย่างเต็มที่ ส่งผลให้เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน ประชาชนและครอบครัว ดังนั้น นางสาวเขมนิศร ปรีประดิษฐ์จึงถือเป็นบุคคลคุณภาพที่เป็นที่ยอมรับขององค์กร และควรค่าแก่การยกย่องต่อไป